สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะวีเจกุ๊กไก่พาท่านผู้ชมมายังสถานที่ก่อสร้างของวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านพระครูโสภณวีรานุวัตร ด็อกเตอร์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ค่ะขอเจริญพรจะถามอะไรดีวันนี้มาที่ที่นี่แล้ว
ก็จะขออนุญาตเรียนถามพระคุณเจ้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิค่ะ
โอ้โหเรื่องยาวเลยแต่ว่าเราเดี๋ยวจะ
ค่ะ
พูด สั้นๆชัดๆกันเลยนะครับวันนี้ก็พูดง่ายมาบอกบุญนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่า รากฐานของตึกก็คือเสาเข็ม รากฐานของชีวิตก็คือการศึกษา เพราะนั้นอาตมาภาพพร้อมกับคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเล็งเห็นว่ารากฐานชีวิตเราจะดีขึ้นเนี่ยเราจะต้องมีการศึกษาที่ดีเพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อช่วงนั้นจะเป็นหลวงพ่อพระธรรม พระธรรมมหาวีรานุวัตรนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดป่าเลไลนะครับได้คิดว่าถ้าจะให้พระเนี่ย มีความรู้ความสามารถต้องเปิดวิทยาลัยสงฆ์นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นะครับได้เปิดหน่วยวิทยาบริการขึ้นที่วัดป่าเลไล ตอนนั้นเนี่ยเปิดเป็นเป็ดเปิดเป็นหน่วยนั้นมีสาขาเดียวก็คือการเรียนการสอนเป็นการจัดการเชิงพุทธนะครับ เรียนเรื่องของพระสงฆ์ ในช่วงแรกนั้นมีพระสงฆ์เรียนนะแปดสิบห้ารูปนะครับ รุ่นแรกเลยก็จะเรียนของเรื่องของการจัดการเชิงพุทธเรียนหกด้านของการคณะสงฆ์ จบออกไปแล้วเนี่ยจะได้เป็นพระที่มีความสามารถนะครับรู้หลักในการบริหารรู้หลักในการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ก็เรียนจบได้หนึ่งรุ่นก็แปดสิบห้ารูปนะครับ หลังจากนั้นมาได้มีการเปิด อีกหนึ่งหลักสูตรคือรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะครับเป็นหลักสูตรนี้เปิดให้เรียนฆราวาสก็เรียนได้นะครับเรียนรุ่นแรกนั้นก็ ก็เกือบร้อยนะครับเกือบร้อยท่านเหมือนกันอันนี้พอเราเปิดสองหลักสูตรแล้วเนี่ยอาคารเรียนที่เปิดที่วัดป่าเลไลนะครับ ไม่เพียงพอ นะครับไม่เพียงพอนี่ทางคณะสงฆ์ก็เลยวางแผนกันโดยในช่วงขณะนั้นก็เป็นหลวงพ่อ พระเทพสุวรรณโมลีนะครับ คือหลวงพ่อสะอิ่งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดบอกว่า เราสมควรที่จะยกฐานะได้แล้วให้เป็นวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นนะครับเพราะว่านักเรียนเราเยอะมากขึ้น นะครับก็ ประชุมสงฆ์กันนะครับการเปิดเป็นวิทยาลัยสงฆ์นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องฝ่ายบ้านเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับจะต้องเป็นผู้ที่ลงนามด้วยแล้วก็พระสงฆ์เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอตลอดถึงเจ้าคณะตำบลและเจ้าวาดนะครับในเขตทุกรูปเลยนะครับจะต้องเซ็นเซ็นเขาเรียกว่า เซ็นเห็นชอบในการที่จะเปิดวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นนะครับ แล้วจะต้องมีเงินสำรองคงคลังนะครับเป็นหลักประกันการศึกษาว่าคุณสามารถที่จะเปิดวิทยาลัยได้ในช่วงนั้นก็ระดมทุนกันสิบห้าล้านบาท นะครับเพื่อจะก่อตั้งเปิดที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะครับ ก็ ดำเนินการสำเร็จเรียบร้อยนะครับก็เปิดเป็นวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นชื่อว่าวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินะครับ แล้วในยุคช่วง เมื่อปีห้าเก้านะครับปีห้าเก้าเนี่ย ที่วัดป่าเลไลเนี่ยมันเปิดได้อยู่ก็แต่ว่านักเรียนนี่แน่นมากเลยครับ หลวงพ่อ ปัจจุบันนี้หลวงพ่อเนี่ยก็คือหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลเนาะสมัยก่อนคือหลวงพ่อสะอิ่ง ก็ประชุมสงฆ์บอกว่าเราสมควรที่จะต้องหาที่ใหม่แล้วล่ะเพราะว่าที่วัดป่านี่คับแคบนะครับ ก็ได้คุยกับท่านผู้ว่าในช่วงนั้นก็ ผู้ว่าสุพิพัฒน์จงพานิชนะครับท่านเป็นผู้ว่าอยู่แล้วก็ร่วมกับ หลวงพ่อสะอิ่งนะเจ้าหน้าจังหวัดก็ประชุมสงฆ์กับ คณะสงฆ์สิบอำเภอด้วยกันนะครับก็ ลงเห็นมติว่าสมควรที่จะมาสร้างใหม่นะสิ่งณสิ่งก่อสร้างเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นวิทยาลัยสงฆ์แห่งที่สองนะครับแต่ใช้ชื่อเดิมก็ว่าวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินะครับ มาก่อสร้างที่ สำนักปฏิบัติธรรม ศรีสันเพชรนะครับอยู่ตรงประมาณบริเวณสระแก้ว สี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นั่นแหละก็สร้างประมาณแถวๆนั้น โดยเช่าที่ของวัดนะครับปัจจุบันนี้ก็ได้เริ่มก่อสร้างนะครับได้เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับแต่ว่าในช่วงที่วางศิลาฤกษ์วันนั้นนะครับก็คือเริ่มวางศิลาฤกษ์วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีหลวงพ่อพระเดชหลวงคุณหลวงพ่อ เอ่อพระพรหมบัณฑิตนะครับเป็นประธาน แล้วก็มีประธานฝ่ายสงฆ์ประธานใหญ่เลยคือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงนั้นท่านปฏิบัติ หน้าที่เป็นสมเด็จพระสังฆราชอยู่ก็คือว่าเป็นประมุขสงฆ์เลยนะครับได้มาวางศิลาฤกษ์ที่นี่นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ว่ามา ก็ทำพิธีใหญ่เพื่อระดมทุนก่อสร้าง การก่อสร้างก็ได้เริ่มสร้างมาตั้งแต่บัดนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่ปีห้าเก้าครับ ณถึงตอนนี้คือปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า หมดเงินไปแล้วตอนนี้ อยู่ประมาณ สามสิบ ล้านครับ ซึ่งก็ยังไม่เสร็จ เพราะอะไรถึงไม่เสร็จ เพราะว่าการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยอาคารที่เห็นอยู่เบื้องหลังอาตมาเนี่ย มีจำนวน ห้าสิบ ห้อง นะครับ ห้าสิบ ห้องจำนวน สี่ ชั้นนะครับ สี่ ชั้นหรือ ห้า ชั้นลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สี่ ชั้น สี่ ชั้นเนี่ยมันก็จะประกอบประกอบไปด้วย ห้องเรียนนี่หลากหลายมาก ถ้าเกิดสำเร็จแล้วเนี่ยสามารถเรียนได้ถึง ห้า คณะนะครับ ปัจจุบันวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิเนี่ยครับ มีเปิดให้เรียนเนี่ยคือ หนึ่ง รัฐประศาสนศาสตร์ มีทั้งป.ตรีและป.โทนะครับ แล้วก็การจัดการเชิงพุทธ แล้วก็ยังมีของครุศาสตร์นะครับ และยังมีสาขาพระพุทธศาสนาอีก คาดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเปิดปริญญาโทและปริญญาเอกของวิชา พระพุทธศาสนาด้วยนะครับ ก็ แล้วก็การก่อสร้างเนี่ยมันมาชะงักช่วงโควิดนะครับ ถามว่าเอาเงินมาจากไหนในช่วงแรก ตก สามสิบ ล้านนะครับ เอาเงินจาก คณะสงฆ์ครับ คณะสงฆ์สิบอำเภอนี่ร่วมกันบริจาค โดยให้คณะสงฆ์เนี่ยเป็นแกนนำในการบอกบุญญาติโยมต่างๆ ในทั่วทุกสารทิศในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี บริจาคก่อน เพราะว่าเราวิทยาลัยแห่งนี้ที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย เพราะเกิดขึ้นใน ของคณะสงฆ์ นะครับ ประโยชน์ที่ใช้ก็คือหนึ่งพระสงฆ์ได้เรียนนะครับ แล้วสองญาติโยมที่เป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสทั่วไป เป็นลูกของโยม เป็นหลานของโยมที่เงินน้อย หรือเงินอาจจะเยอะ แต่ว่าไม่อยากไปเรียนไกลๆ สามารถมาเรียนในที่สุพรรณบุรีได้ เราไม่ต้องไปต่างจังหวัด เราก็สามารถที่จะเรียนได้ ทุกคนสามารถที่จะเรียนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกได้ โดยที่ค่าเทอมก็ไม่แพง และได้อยู่ใกล้พระพุทธศาสนาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ สำคัญที่สุดเลยคือผู้อำนวยการครับ ต้องเป็นพระ ปัจจุบันผู้อำนวยการของเราคือผู้อำนวยการ พระครูวิบูลย์เจติยานุรักษ์ ด็อกเตอร์ ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วยครับ ท่านได้ปรารภว่าปีนี้ครับ ยังไงจะต้องให้เสร็จ
อย่างที่พระคุณเจ้าได้บอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการที่อาคารตรงนี้ที่เราสร้างมาเนี่ยได้ชะงักไปเพราะเนื่องจากว่างบประมาณในการก่อสร้างนั้น หมดพระคุณเจ้ามีแนวทางยังไงคะที่จะทำให้อาคารวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิตรงนี้สามารถที่จะก่อสร้างได้สำเร็จนะคะ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าในเมื่อเป็นวิทยาลัยสงฆ์แล้วเนี่ย ไม่ใช่คือพระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้บริหารนะ แต่ว่าระบบต่างๆคือราชการทั้งหมดนะครับครูบาอาจารย์ก็ใช้เงินส่วนงานของ ราชการนะครับแต่ว่าอาคารหลังนี้เราไม่ได้งบประมาณจากหลวง ใช้งบประมาณจากบริจาคนะครับเราต้องบริจาคกันก่อนเพื่อให้มีอาคาร เงินของหลวงที่จะได้อาคารนะจะต้องทำเรื่องอีกมากมายซึ่งตอนนี้ระบบราชการแผ่นดินเนี่ยก็เงินน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเราคนสุพรรณด้วยกันช่วยเหลือกันเนี่ย สร้างก่อนเพื่ออะไรเพื่อลูกหลานเราจะได้เรียนก่อนมีสถานที่เรียนที่ดีๆ ครูก็จะครูก็จะมีสอนที่ดีๆเนี่ยเพราะเราต้องทำก่อนเพราะฉะนั้นก็เลยคณะสงฆ์ก็เลยร่วมกันนะครับ อาคารแห่งนี้จะสำเร็จแน่นอนนะครับต้องร่วมกันโดยคณะสงฆ์เป็นแกนนำก่อน ท่านพระครูวิบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินะครับ ได้ประชุมสงฆ์แล้วก็บอกญาติโยมว่า วันที่ สิบเก้านะครับซึ่งเป็นวันอังคารเดือนกรกฎาคมนี้ครับที่ถึงนี่ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับจะระดมทุน ทอดผ้าป่ามหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ การทอดผ้าป่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารนั้นก็เป็นศาสนสถานนะครับแต่ว่าสู้สร้างโรงเรียนไม่ได้ สร้างโรงเรียนเนี่ยมันเป็นแหล่งเป็นแหล่งสถานที่ เพาะเสริมเพิ่มปัญญานะครับถ้าเกิดคนเรามีปัญญามีสติเป็นสถานที่เรียนรู้คนที่มีความรู้ก็จะเป็นคนที่ดีในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างวิทยาลัยสงฆ์ก็เหมือนกับการสร้างปัญญาให้แก่ลูกหลานของเราเนี่ยหลวงพ่อก็เลยระดมทุนสร้างในครั้งนี้นะครับคาดว่า ขาดอีกประมาณสักยี่สิบล้านเนี่ยสำเร็จแน่นอน นะครับแล้วอาคารแห่งนี้ก็สามารถจุนักเรียนได้หลายสาขาเลยนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาพระจะมาประชุมพระสังฆาธิการเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเวลาประชุมใหญ่ๆต้องไปเช่าเต็นท์เขาแล้วก็อยู่ในเต็นท์ประชุมกันร้อนก็ร้อนนะครับแต่ถ้าอาคารหลังนี้เสร็จ จะเป็นสถานที่ประชุมของพระสงฆ์ด้วยนะครับสถานที่ของพระสงฆ์คืออะไรก็คือพระเนี่ย ในคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยต้องมีประชุมกันเนี่ยทุกเดือนนะครับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเนี่ยจะต้องมาประชุมกันทุกเดือนเพราะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปรวดเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับนะครับแต่ตอนนี้สถานที่เรายังไม่มี ก็อาศัยว่าวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ครับสร้างเสร็จเนี่ยจะเป็นสถานที่ประชุมของพระสงฆ์ด้วยในระดับจังหวัดนะครับ ปัจจุบันก็ประชุมอำเภอใครอำเภอมันตำบลใครตำบลมันนะครับพอปัญหาเวลาเจ้าหน้าตำบลอำเภอมรณภาพไปสำนักงานของอำเภอตำบลก็หายไปนะครับต่อไปนี้ถ้าเรามีวิทยาลัยสงฆ์มีอาคารที่มีห้องที่มาตรฐานแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งกองอำนวยการที่นี่ได้เลย ไม่ว่าใครจะมาเป็นเจ้าคณะอำเภอหรือเจ้าคณะจังหวัดมีสำนักงานให้ที่นี่ นะครับเราก็จะมีศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับเพราะว่าที่สุพรรณบุรีเนี่ยมันเป็นแหล่งศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็เป็นเมืองเก่าของโบราณคดีเมืองทวารวดีศรีอู่ทองเนี่ย เราก็จะสร้างแหล่งเรียนรู้ที่นี่นะ ที่วิทยาลัยแห่งนี้เพราะว่าเรามีครูบาอาจารย์ที่เก่งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนี่มากมายแต่เรายังไม่มีสถานที่เรายังไม่มีห้องมีหับนะครับนี่เราว่าถ้า ญาติโยมท่านใดพอจะมีปัจจัยนะครับก็ร่วมมาทำบุญได้ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่จะทำบุญนะครับวันอังคารวันที่สิบเก้าครับเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ขอเชิญชวนญาติโยมเพื่อระดมทุนในการก่อสร้างตึกของอาคารวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิแห่งนี้ให้ลุล่วงนะขอเจริญพร ป้ายเดี๋ยวพาโยมไปเที่ยวชมอาคารนะสิ่งก่อสร้าง ที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะถ่ายหนัง ระดับประเทศได้เลยนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอาคารที่ใหญ่มากถ้าเราดูอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่ามันเหมือนกับเหมือนกับโรงแรม พอเข้าไปก็จะเป็นพวกล็อบบี้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เราสร้างโรงแรมนะครับเป็นสร้างอาคารเรียนของวิทยาลัยสงฆ์นะครับเป็นอาคารเรียนรวมของพระกับญาติโยมนะครับสามารถเรียนรวมกันได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีทั้งหมดด้วยกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นแล้วก็สามมุกนะครับมุกหน้านี่จะเป็นอาคาร
ใช่ค่ะ
ผู้อำนวยการนะครับเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับก็จะจะใช้ประโยชน์ตรงนี้เป็นที่พักครูเป็นที่ห้องประชุมด้วยนะครับส่วนถ้ามุมนู้นก็เป็นเรื่องของกิจการนิสิตนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ นันทนาการต่างๆนะครับและส่วนตัวในอาคารนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปให้ดูนะครับอาคารเนี้ยเรา ใหญ่มากนะครับทั้งหมดทั้งทั้งหมดเนี่ย เราใช้ เงินประมาณสามสิบห้าล้านนะครับน่าจะแล้วเสร็จ แล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆนี่เป็นอาคารที่ที่แข็งแรงนะครับก็อิฐถือปูนนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสถานที่ ประชุมนะครับเป็นสถานที่ประชุมอาจจะเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้พระเนี่ยสามารถมาประชุมที่นี่ได้ด้วยแล้วก็พระเนี่ยประชุมเดือนละครั้งเองครับแต่ว่านักเรียนสามารถมามาใช้ประโยชน์ได้ตลอดเวลาข้างบนจะประกอบไปด้วยห้องเรียนต่างๆนะครับ
ประมาณกี่ห้องคะท่าน
ประมาณทั้งหมดเลยคือห้าสิบห้อง
ค่ะ โหก็
ครับเรียนระดับปริญญาเอกได้เลยที่นี่
เยอะ ค่ะ
เนื้อที่ที่นี่ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะครับก็จะมีอาคารปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังมีตอนนี้กำลังจะก่อสร้างอีกหลังหนึ่งด้วยครับนะครับแต่ว่าจะขอ งบประมาณของราชการเขาครับแต่ว่าส่วนเนี้ยเราใช้เงินบริจาคของคณะสงฆ์กับบรรดาญาติโยมก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเสร็จแล้วนะครับถ้าเรามาดูบรรยากาศด้านในมันกว้างนะครับแล้วก็ดูครับบรรยากาศด้านนอกนี่ครับก็จะงามเพราะว่าเป็นป่านะครับ เวลาเรียนเนี่ย เราก็จะปลูกพืชสมุนไพรด้วยปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อ หัวหน้าที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับก็ได้เป็นปลูกป่าสมุนไพรไว้ด้วยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเรียนอยู่ในใกล้ๆกับธรรมชาติแล้วก็ไม่ห่างจากตัวเมืองนะครับ ก็ เนื้อที่ตรงนี้ของวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยครับ ประมาณสิบเจ็ดไร่นะครับแต่ว่าเนื้อที่ที่สามารถใช้สอยได้ประมาณตกสองร้อยไร่นะครับเพราะว่า หลวงพ่อที่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้คือ ท่านอนุญาตให้ใช้ได้นะครับ ของเด็ดๆเลยของวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้นะครับคุณจะจบเกรด เอ ทุกตัวก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านการปฏิบัติธรรมคุณไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้สถานที่ที่มันสัปปายะแบบนี้หนึ่งสถานที่ใหญ่อาคารเรียนพอสามเป็นป่าธรรมชาตินะครับเราสามารถที่จะเรียนไปด้วยแล้วก็จิตใจก็จะร่มเย็นไปด้วยเพราะเรามีอาจารย์สายวิปัสสนาอยู่ด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ใครที่จะร่วมงานก่อสร้างในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ญาติโยมนะครับร่วมกันทำบุญนะครับวันอังคารที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับร่วมกันสร้างนะครับสร้างวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินะครับเพื่อเอาไว้ให้ลูกหลานนะครับได้เรียนหนังสือกันนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่เรียนใกล้บ้านนะครับแล้วก็เรียนใกล้พระสงฆ์ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีใจชุ่มชื่นอยู่ในรสแห่งพระธรรมเชิญ
สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะ ท่านที่มีจิตศรัทธานะคะ ขอเชิญร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ร่วมกันเป็นสะพานบุญในการทอดพระป่ามหากุศล เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ในการจัดสร้างวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินะคะ ขอเชิญร่วมบริจาคมาได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอตรงนี้ค่ะ